เบิ่ง พามาเบิ่งพ่อใหญ่ปลูกเห็ดอีกรอบสอง ได้จักขอนแล้วเฒ่า
ได้สองขอนหนึ่ง
หาแต่ได้สองขอนหนึ่งว่าซั่น เบิ่งดู เบิ่งหน้าดู เดี๋ยว พุ้นน่ะ ผู้ปลูกเห็ดรอบสองครับ
ปลูกเห็ดรอบสอง
ปลูก
พี่น้อง
ปลูกไว้ให้เมียกิน เมียมัก
เห็ดขอนขาวว่าซั่น
เห็ดขอนขาว เบิ่งดู ลาวซี่มื้อวานนี่ หาแต่ได้มาหย่อนมื้อนี้ มื้อวานนี่ค่ำ มื้อวานนี่ค่ำ ลาวก็เลยหาแต่มาเอาเขี่ยใส่ นี่หาแต่แล้วนี่ขอนหนึ่งนี่ แล้วขอนหนึ่ง คันแม่นนั่น
แล้วสองแล้ว
บ่พา แล้วสองขอนแล้วบ่ คันบ่พาเมียไปอันฉีดยาก็สิแล้วแล้วล่ะจ้า